เอาละครับคุณผู้ชมสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับทุกคนมาทำการรีวิวผลอีกหนึ่งผลนะครับที่มีชื่อว่าผล Creation นะครับทุกคนหรือว่าถ้าเกิดเป็นอัปเดตก่อนๆเนี่ยชื่อว่าผลบาเรียนะครับซึ่งรูปร่างหน้าตาของ Creation นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับทุกคนนี่สีสันน่ารักมากนะครับทุกคนเดี๋ยวมาทำการกินกันก่อนนะครับมาผล Creation หรือว่าผลบาเรียเก่านะครับทุกคนอย่างกับรูบิดเลยทุกคนอาทำการกดกินไปเลยนะครับนี่ผล Creation นะครับทุกคน ซึ่งหน้าไอคอนสกิลนะครับทุกคนก็จะเป็นรูปตึกประมาณนี้กันเลยนะครับแล้วก็จะมีสกิลทั้งหมดห้าสกิลนะครับทุกคนแต่ว่าผล Creation ในร้านค้าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยนะครับว่ามันจะประมาณไหนนะครับคุณผู้ชมผล Creation ก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับทุกคนราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ Robux นะครับซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนสนใจกดที่ร้านเจมี่รับกดนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวสกิลผล Creation กันนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันจากสกิล เอ็ม วัน กันก่อนนะครับหรือก็คือสกิลคลิกธรรมดานะครับทุกคนซึ่งสกิล เอ็ม วัน นะครับทุกคนพอทำการกดไปแล้วนะครับผมก็จะทำการนี่นะครับทุกคนสร้างม่านขึ้นมานะครับซึ่งรูปร่างเนี่ยก็จะเป็นลักษณะไพ่นะครับทุกคนอ่ะทำการสร้างขึ้นมานะถ้าเกิดโดนมอนเนี่ยจะทำ damage นะครับทุกคนอ่ะ ตูม damage ก็ไม่แรงมากนะครับทุกคนแล้วมอนก็ไม่สามารถวิ่งเข้ามาหาเราได้นะครับเพราะว่ามันมีกำแพงไพ่กั้นอยู่นะครับทุกคนแต่ว่ามอนก็สามารถสกิลโดนเราได้นะครับอ่ะ นี่ มอนวิ่งมาไม่ถึงเรานะครับทุกคนโดนอันนี้ก่อน แต่ถ้าเกิดสกิลมาก็โดนเรานะครับอ่ะถ้าเกิดสกิลโดนเราปุ๊บม่านก็จะพังนะครับทุกคนก็ประมาณนี้กันเลยนะครับสกิลกลางม่านนะครับทุกคนนี่ก็สามารถแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ตามปกตินะครับทุกคนนี่ซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างได้ตามปกติเลยต่อไปก็จะเป็นสกิล Z นะครับคุณผู้ชมสกิล Z นะทำการกลายเป็นปืนไปซะแล้วนะครับทุกคนกลายเป็นป้อมปืนนะครับแล้วทำการยิงไปนะครับทุกคนโอเค นี่ทุกคนทำการตั้งแล้วก็ทำการยิงม้วนหนึ่งตีก็ทำการตีมอนนะครับทุกคนสกิลออกแนวแบบน่ารักน่ารักสร้างสรรค์นะเนี่ยนะครับทุกคนโอเคต่อมาสกิล X นะครับทุกคนทำการเล็งไปที่บอสนะครับแล้วก็ทำการสกิลไปเลยตูมนี่นะครับทุกคนทำการจับบอสมานะครับแล้วก็มาทำการทุ่มหนึ่งทีนะผมไม่แน่ใจว่ามันต้องกดค้างหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อกี้มันทุ่มแบบค่อนข้างจะไวแต่ลองกดค้างสิ เฮ้ยทุกคนมันต้องกดค้างนะครับมันเหมือนจะทำการแบบจับสักแป๊บนะครับทุกคนแต่ว่าจับไม่นานนะเมื่อกี้ก็ทำการกดค้างนะครับทุกคน แล้วเราก็สามารถแบบ ควบคุมได้นะครับว่าจะเอาแบบไปทางไหนนี่ทุกคนนี่นี่แล้วก็ทำการทุ่มไปหนึ่งทีนะครับทุกคนสกิล X นะครับผมต่อมาสกิล C นะครับทุกคนทำการสร้างเป็นรูบิดขนาดใหญ่นะครับทุกคนทำการกดไปเลยนะครับนี่ สกิลแอนิเมชันก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน ผลนี้ออกแนวแบบสวยน่ารักน่ารักนะครับปล่อยสกิลปุ๊บ อู้มนะครับทุกคนนี่ ทำการสร้างรูบิกขนาดใหญ่มานะครับทุกคนแล้วก็ทำการกักขังศัตรูเอาไว้ข้างในนะครับพร้อมกับทำการระเบิดออกมานะครับทุกคนซึ่ง skill ประมาณนี้กันเลยเดี๋ยวขอลองอีกหนึ่งรอบนะ skill C ปูมนะครับทุกคนกักขังแล้วก็ทำการระเบิดออกมานะครับต่อไป skill F กันก่อนนะครับก่อนจะไป skill V นะ skill F ก็ทำการ สร้างบันไดขึ้นไปนะครับทุกคนนี่ สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ตามปกตินะครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชอบผลนี้ว่ะมันดูแบบน่ารักน่ารักนะทุกคนนะเหมาะกับหน้าผมนะครับไม่น่ารักซะเลยนะอย่างโจร <laughs> มาทุกคน skill F กับมอนได้ไหม ถ้ากับมอนจะไม่สามารถทำ damage นะครับเพราะมันสร้างบันไดเนาะกับมอนไม่ทำ damage นะทุกคนอ่ะไม่ทำ damage นะครับโอเคทุกคน skill F ก็ประมาณนี้กันเลยนะครับต่อไปครับทุกคน Magic City นะครับหรือว่า skill V นะครับทุกคนนะทำการกด skill V ค้างนะครับทุกคนแอนิเมชันประมาณนี้ทำการแบบเป็นรูปตึกกันด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยไปเลย ปุ้ม ทำการสร้างตึกมานะครับทุกคน อ่ะสามารถขึ้นไปเหยียบบนตึกได้นะครับ ถ้าเกิดมอนไปโดนเนี่ยก็ทำ damage นะครับทุกคนแล้วก็หายไปนะครับผม คือถ้าเกิดเราโดนตึกเนี่ยหรือว่ามอนโดนตึกเนี่ย ก็จะไปโผล่อีกที่หนึ่งนะครับทุกคนเนี่ยก็จะ warp ไปตามนู่นตามนี่นะครับเป็นการ teleport ไปอีกที่นะครับทุกคน ประมาณนี้กันเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าผล Creation นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันนะครับทุกคนนะเป็นยังไงทุกคนผล Creation rework มาใหม่จากบาเรียกลายเป็น Creation เนี่ยเท่ไหมครับทุกคนส่วนตัวเนี่ยก็มองได้เลยนะครับว่าเท่กว่าเดิมแน่นอนนะครับทุกคน skill ดูน่าเล่นน่าใช้มากกว่าเดิมนะครับแต่ถามว่าเอาไป พี วี พี ได้ไหมก็ต้องลองดูก่อนนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกันกดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ